ผู้ช่วยสัตวแพทย์ ตอนที่ 4 ทางเลือก ฝนตกปรอยๆตั้งแต่เช้า ไม่หนัก แต่ตกนาน เหมือนคำถามที่ค้างอยู่ในหัวของไหม หมอนพจน์และนั่งอยู่หลังโต๊ะ เอกสารกองเดิม แต่เปิดไปอีกหน้า พระราชบัญญัติการประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์ พุทธศักราช 2545 เขาไม่ได้อ่านมันเหมือนครั้งก่อน ครั้งนี้ เขาอ่านเหมือนคนกำลังหาทางออก ไหม หมอนพจน์และเรียกเบาๆ ในกฎหมายฉบับนี้ มีใบอนุญาตอยู่แค่สองแบบ ไหมนั่งฟัง ไม่พูดแทรก ชั้นหนึ่ง กับ ชั้นสอง เธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ชั้นสอง คืออะไรคะ หมอนพจน์และยิ้มบางๆ คือใบอนุญาตที่กฎหมายเตรียมไว้ แต่แทบไม่มีใครพูดถึง เขาอธิบายช้าๆ เหมือนกลัวคำพูดจะไปไกลเกินจริง ใบอนุญาตชั้นสอง ไม่ใช่ผู้ช่วย ไม่ใช่ลูกมือ ไม่ใช่คนทำตามคำสั่ง แต่เป็นผู้ประกอบวิชาชีพ ที่มีขอบเขตงานจำกัด และรับผิดชอบงานของตัวเอง ไม่มีคำว่า อยู่ภายใต้การควบคุม ไม่มีคำว่าทำแทน มีแค่ ขอบเขตที่กฎหมายยอมรับ ไหมฟังจนจบ แล้วถามคำถามเดียว ถ้าเป็นแบบนั้นทำไมไม่มีใครใช้คะหมอนพจน์ละหัวเราะเบาๆ เพราะมันยาก เขาตอบ ต้องเรียน ต้องสอบ ต้องรับผิดเอง และที่สำคัญ มันไม่ใช่ทางลัด เขาหยุด แล้วพูดต่อ แต่ถ้าใช้ทางนี้ ทุกอย่างจะตรงไปตรงมา ไม่ต้องแอบ ไม่ต้องตีความ ไม่ต้องกลัวว่า วันหนึ่งจะมีใครมาถามว่า เธอเป็นใครในระบบนี้ ไหมนิ่ง เธอรู้ดีว่าคำว่า รับผิดเอง หนักแค่ไหน แล้วเรื่องผู้ช่วยล่ะคะ เธอถาม ถ้าจะให้มีจริง ๆ หมอนพจน์และส่ายหน้า นั่นใหญ่กว่า เขาพูดตรงๆ ถ้าจะรับรองสถานะผู้ช่วย ต้องแก้กฎหมาย ไม่ใช่ออกประกาศ เพราะกฎหมายตอนนี้ ไม่ได้เปิดที่ว่างไว้ให้คำนี้เลย ฝนยังตกต่อ คลินิกยังเปิด งานยังต้องเดิน แต่ในใจไหม มีเส้นทางสองเส้นปรากฏชัด เส้นหนึ่ง คืออยู่ต่อ ทำงานแบบเดิม หวังว่าระบบจะไม่มองลงมา อีกเส้นหนึ่ง คือก้าวออกจากพื้นที่สีเทา ไปสู่พื้นที่ที่กฎหมายเขียนไว้จริง ไม่ง่าย ไม่เร็ว แต่ชัด เย็นนั้นไหมมองกระดาษเปล่า บนโต๊ะทำงาน ถ้าเธอเลือกทางที่สอง เธอจะไม่ใช่ผู้ช่วย เธอจะต้องเป็น ผู้รับผิดชอบชีวิตสัตว์ในขอบเขตของตัวเอง เธอวางปากกา ยังไม่เขียนอะไร เพราะรู้ดีว่า การตัดสินใจครั้งนี้ ไม่ได้เปลี่ยนแค่อาชีพ แต่มันกำลังท้าทาย โครงสร้างที่ทุกคนคุ้นเคย